Good Morning Ever Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ตอนเช้านะครับ ผมมาร์ช ชัตลินชนกกวินกุล สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับ เป็นเรื่องราวที่ผมได้มีโอกาสไปฟังมาจากคุณลวิทย์ และผมรู้สึกว่าผมชอบและผมประทับใจ แล้วผมว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ เพราะผมเชื่อว่าในปี 2021 นี้นะครับ เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะเรียกว่ามีเหตุการณ์หรือมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับสิ่งที่ผมกำลังจะได้มีโอกาสแบ่งปันนะครับ เหตุการณ์ที่ผมได้มีโอกาสไปฟังจากคุณลวิทย์นั้นมันก็คือ คุณลวิทย์ได้มีโอกาสมาแบ่งปันนะครับว่าสัญญาณเตือนนะครับ ที่เราเนี่ยเป็นคนเหนื่อยล้าทางอารมณ์หรือเปล่า คุณลวิทย์ได้มีโอกาสมาพูดถึงสัญญาณเตือนนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพูดถึงวิธีแก้ด้วย นะครับเราลองมาดูกันครับว่าเฮ้ยเหนื่อยล้าทางอารมณ์ มันคืออะไรนะครับก็ มีผลสำรวจนะครับจากชาวอเมริกันนะครับเขาได้มีโอกาสเนี่ยไป ดูโรงงานนะครับที่โรงงานแห่งนี้มีคนทำงานอยู่ประมาณ 1,500 คนนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสทำแบบสำรวจความพึงพอใจนะครับแล้วก็สภาวะอารมณ์ความอยากทำงานนะครับก็ในปีนี้นะครับมี ประมาณเกินครึ่งนะครับประมาณ 52% จาก 1,500 คนนะครับที่รู้สึกว่า เหนื่อยล้าทางอารมณ์รู้สึกไม่อยากทำอะไรรู้สึกไม่อยากทำงานรู้สึกอยากอยู่เฉยๆ นะครับแล้วเขาก็ได้มีโอกาสนะครับลองเอาสถิตินี้เนี่ยไปเทียบนะครับกับปี 2020 นะครับเราจะพบว่านะครับว่าปี 2020 เนี่ยมีคนที่มีสภาวะเหนื่อยล้าทางอารมณ์เนี่ยเพียงแค่ประมาณ 40% เท่านั้นเอง งั้นแปลว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มตอนนี้มันเพิ่มขึ้นครับ ถ้าวันนี้พี่ๆเพื่อนๆที่กำลังรับฟังผมอยู่นะเราเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์หรือเคยมีความรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์กำลังจะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่าไม่แปลกครับถ้าปีนี้เราจะเหนื่อยเพิ่มเพราะจริงๆแล้วมันเป็นกันทั้งโลกครับทุกคนครับ วันนี้ครับเราลองมาดูสัญญาณเตือนนะครับว่า แล้วตอนนี้พี่ๆที่กำลังฟังผมอยู่เฮ้ยเรากำลังเหนื่อยล้าทางอารมณ์หรือเปล่า นะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงสัญญาณเตือนแรกนะครับอย่างแรกเลยคือเขาบอกว่าเราเป็นคนที่โซนเอาท์บ่อยๆครับ ให้เราลองสังเกตตัวเองดูนะฮะเพราะถ้าเราไม่ได้มีโอกาสมาพูดบางทีเรานึกไม่ถึงคำว่าโซนเอาท์บ่อยๆเป็นยังไงครับ คือการที่วันนี้เราเป็นคนที่สมาธิหลุดครับ สมองไม่รับ ไม่ฟังอะไรเลยนะครับทั้งๆที่เราอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆนะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติวันนี้เราประชุมซูมกันใช่ไหมฮะเราก็มีซูมมี Academy ปกติเราก็มาเข้าฟังนะครับนั่งฟังเปิดกล้องแต่ในจังหวะที่เราฟังครับ เราก็มองสไลด์นะฮะ แต่จิตหรือในความคิดเราเนี่ยกลับไปคิดถึงเรื่องอื่นหรืออาจจะยังไม่ได้คิดอะไรครับแล้วก็นั่งเหม่อลอย สุดท้าย Academy จบ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ทำไมเรารู้สึกจับประเด็นหรือเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยสภาวะแบบนี้ครับเขาเรียกว่าสภาวะโซนเอาครับถ้าเราปล่อยให้มันเป็นบ่อยๆเข้านะครับกำลังจะบอกว่าบางทีเรามีสภาวะเหนื่อยล้าทางอารมณ์ในใจโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวนะครับถ้าเรามีอาการแบบนี้เราต้องรีบแก้นะต้องรีบพักละนะครับอย่างที่2ครับเป็นสัญญาณเตือนที่ผมรู้สึกว่าเข้าใจง่ายนะครับก็เป็นสัญญาณเตือนที่เขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนง่ายครับ แปลตรงตัวครับความหมายคงไม่ได้พูดขยายความอะไรเยอะการอารมณ์ร้อนง่ายเนี่ยมันก็เหมือนกับอารมณ์ประมาณเราขี้เหวี่ยงเนาะ ถ้าสังเกตง่ายๆคือให้เราลองดูครับว่าเฮ้ยปกติเวลาเราเจอปัญหาประมาณเนี้ย เราจะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วก็คงไม่ได้เหวี่ยงไม่ได้ระเบิดไม่ได้อะไรออกไปแล้วเราก็จัดการตัวเองได้ครับ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ เราลองดูครับว่า 2-3 เดือนหลังเนี่ย 4-5 เดือนหลังเนี่ยทำไมเรารู้สึกว่าปัญหาเนี่ยที่มันเคยเป็นปัญหาเล็กเมื่อสมัยก่อนแต่พอมันมาเป็นเร็วๆเนี้ย เรากลับหงุดหงิด เรากลับ ไม่อยากคุมอารมณ์เรากลับอยากระเบิดมันออกไปนะครับซึ่ง อาการเหล่านี้แหละมันคือการที่วันนี้เรามีอารมณ์ร้อนง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้เราลองสังเกตนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะที่เรากำลังเป็นคนเหนื่อยล้าทางอารมณ์นะครับแล้วก็สัญญาณที่3นะเขาบอกว่าเราเป็นคนหลับยากขึ้นครับ หลับยากขึ้นนะครับก็แปลตรงตัวครับคือบางทีเราเหนื่อยล้าทางอารมณ์แต่เวลาเรานอนเนี่ยสมองเราก็คิดนู่นนี่นั่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยหรือเรานอนเหม่ออะไรเงี้ยครับแล้วข่มตาหลับมันก็ไม่หลับสักทีฮะสิ่งพวกนี้เราจะไม่รู้ตัวนะครับว่ามันเกิดจากอะไรแต่ร่างกายเรามันฟ้องครับบางทีเราเครียดแล้วมันสะสมอยู่ในร่างกายเราโดยที่เราไม่รู้ตัวครับเราจะนอนไม่หลับครับแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นวงจรอุบาทด้วยนะฮะเพราะถ้าเรานอนไม่หลับสิ่งที่เราเกิดขึ้นคือร่างกายเราไม่ได้พักพอร่างกายเราไม่ได้พักเราก็จะมีการควบคุมอารมณ์ที่ยากขึ้นพอเราควบคุมอารมณ์ที่ยากขึ้นเราก็เป็นคนอารมณ์ร้อนง่ายขึ้นครับมันก็วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆครับถ้าใครมีสัญญาณแบบนี้ผมบอกเลยนะเราต้องหาวิธีการแก้โดยด่วนนะครับเนาะแล้วก็สัญญาณเตือนสุดท้ายครับคือการที่เราเนี่ยอยากกินของอ้วนๆตลอดเวลาครับ ฟังอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเอามุกเหนื่อยล้าทางอารมณ์มาเป็นข้ออ้างแล้วเราจะหนีโค้ชเราไปอยากกินของอ้วนๆตลอดเวลานะครับพี่ๆเพื่อนๆคงไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือการที่เราอยากกินของอ้วนตลอดเวลาเนี่ยผมเคยเป็นอยู่ครั้งนึงนะคือตอนนั้นเราอยู่ในสภาวะที่มันเครียดมากครับคือเรารู้สึกว่า เราอยากดื่มน้ำหวานเราอยากกินอะไรที่มันแบบสดชื่นแบบสุดๆคือตอนนั้นไม่ได้หิวน้ำหรือไม่ได้อะไรนะแต่เรารู้สึกเครียดครับเราอยากกินคือผมแค่กำลังจะสื่อสารว่าบางครั้งอะครับในร่างกายเราอย่างเงี้ยคือเวลาเราอยู่ในสภาวะเหนื่อยล้าทางอารมณ์มากๆเนี่ยบางทีเราไม่รู้ตัวนะครับจนทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันแสดงอากัปกิริยานะครับเป็นการอยากกินออกมาเราลองสังเกตก็ได้ครับว่าถ้าสมมติอยู่ดีๆเนี่ยเรารู้สึกว่า อาหารคลีนอะแต่ก่อนเราหักห้ามใจของเราได้เนาะในการแบบไปกินไม่กินของอ้วนแล้วไปกินอาหารคลีนแต่ทำไมเดี๋ยวนี้เราแบบ เครียดทั้งเครียดแล้วก็แบบอยากกินอยากเคี้ยวตลอดเวลาอยากกินช็อกโกแลตกดดันมากๆอยากกินของอ้วนๆอยากกินนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นคือไม่ใช่การให้รางวัลตัวเองนะแต่เป็นการเหมือนแบบเรากินเพื่อเราระบายอะไรสักอย่างเพราะเราเครียด นี่ก็คือการแสดงครับว่าร่างกายเราเนี่ยกำลังแบบ เหนื่อยล้าทางอารมณ์ละจิตใจเราแบบเหนื่อยล้าทางอารมณ์ละ4สัญญาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทวนให้ฟังอีกทีก็คืออย่างแรกก็คือโซนเอาบ่อยๆครับคือสมาธิหลุดอย่างที่2คืออารมณ์ร้อนง่ายครับควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้ละอย่างที่3คือเราเป็นคนนอนหลับยากอย่างที่4คืออยากกินของอ้วนๆตลอดเวลา4อย่างนี้คือสัญญาณเตือนนะครับว่าเรากำลังเหนื่อยล้าทางอารมณ์ครับ ทีนี้คุณรวิทย์ก็ไม่ได้ พูดแต่สัญญาณเตือนนะครับเขาก็ได้มีพูดวิธีการแก้ออกมานะครับซึ่งเป็นวิธีการแก้ที่เบสิกมากๆแต่เราต้องพูดให้เป็นลายลักษณ์อักษรครับเราจะได้รู้ตัวว่าเราควรทำอะไรนะครับก็วิธีการแก้อย่างแรกครับเขาบอกว่าให้เราตัดสินใจต้องลองหยุดพักบ้างครับ อาจจะหาเวลาอยู่กับตัวเองนั่งนิ่งๆนะครับสักประมาณ30นาที1ชั่วโมงเขาบอกว่ารีแลกซ์ครับ นั่งกินกาแฟ นะครับหรืออาจจะตีชิลนะครับนั่งอะไรที่มันผ่อนคลายเราบ้างครับ เพราะบางทีร่างกายเราก็โหยหาการผ่อนคลายเหมือนกัน อันนี้เป็นวิธีเบสิกง่ายๆนะครับ หรืออย่างที่2ครับผมว่าเหมาะกับเรานะครับชาวรีบอร์นชาวเลกาซี่นะครับก็คือการที่คุณโรบินบอกให้เราไปออกกำลังกายครับออกกำลังกายแบบไหนก็ได้นะครับเพราะการออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโยคะวิ่งเดินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับปลายทางของมันเนี่ยคือร่างกายเราเนี่ยจะหลั่ง สารตัวหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่าเอนโดฟินซึ่งสารตัวนี้มันจะเป็นสารที่ทำให้ร่างกายเรามีความสุขร่างกายเราจะผ่อนคลายนะครับเราจะลดนะครับการเขาเรียกว่าการเหนื่อยล้าทางอารมณ์ได้โดยตรงเลยจากการออกกำลังกายนะครับส่วนตัวผมเองก็ได้มีโอกาสนะครับทุกวันนี้ผมก็ตื่นเช้ามาออกกำลังกายทุกเช้านะผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ค่อยได้เครียดกับอะไรที่เข้ามาในชีวิตเยอะนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราก็จัดการอารมณ์กับเราได้ดีนะครับผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องไหมนะแต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าพอผมออกกำลังกายผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันดู happy อ่ะเราดูใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะครับใครที่รู้สึกว่าตอนนี้เราเครียดเราอาจจะลองแบ่งเวลาในการออกกำลังกายดูก็ได้นะครับแล้วข้อสุดท้ายครับข้อที่3ซึ่งผมว่าหลายๆคนที่กำลังฟังผมอยู่เนี่ยน่าจะชอบนะครับนั่นคือคุณรวิทย์บอกเลยครับว่าเราต้องให้รางวัลตัวเองให้ได้ครับ ให้รางวัลตัวเองมีหลากหลายรูปแบบนะครับ แบบที่คนฮิตนะครับสำหรับสาวๆก็คือการออกไปช้อปปิ้งครับสมมุติวันนี้เราเครียดมากๆครับเราเครียดกับงานสุดๆแล้วเราเคลียร์งานเสร็จแล้วเรารู้สึกเครียดแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์เรา มีปัจจัย4อย่างครับวิธีการคือเรานะครับหาจังหวะเลยครับไปช้อปปิ้งเลย แต่เราต้องช้อปปิ้งแบบมีขอบเขตนะฮะไม่งั้นเราจะหมดตัวถูกไหมครับเราก็หาเลยครับไปช้อปปิ้ง 2-3 ชั่วโมงครับเราเลยเห็นไงครับว่าทำไมคนบางคนทำงานหนักแล้วเวลาเขาแบบไปเจอของแบรนด์เนมไปอะไรเงี้ยทำไมเขาพร้อมเปย์เหลือเกินทำไมเขาแบบจ่ายได้เยอะเหลือเกินเพื่อของแบรนด์เนมสักอย่างนึงเพราะจริงๆแล้วมันคือการอะไรครับมันคือการให้รางวัลตัวเองเพราะบางทีร่างกายเขาโหยหาครับมันเป็นทางออกเนาะเป็นการแก้ของสภาวะของการเหนื่อยล้าทางอารมณ์นะครับหรือบางคนชอบ ไม่ได้แบบชอบช้อปปิ้งนะครับการให้รางวัลตัวเองก็อาจจะการเป็นการแบบไปพักผ่อนต่างจังหวัดอย่างนี้นะฮะ 2-3 วันหรือ1วันหรือ2วันก็สุดจะแล้วแต่คนจะ manage นะครับกับงานที่เราทำนะครับก็ไปพักผ่อนต่างจังหวัดเพื่อเป็นการ relax นะเนาะเหมือนกับข้อแรกนะครับหรืออย่างที่3ครับเขาบอกว่าให้เราลองกินของที่เราชอบครับ กินของที่เราชอบไปเลยแต่แบบกินเสร็จแล้วเราต้องรีบคือต้องรู้ limit นะฮะกินเสร็จแล้วก็ต้องรีบดึงสติดึงสมาธิกลับมาให้ได้เพราะการกินของที่เราชอบเนี่ยพอเรามีความสุขเนี่ยร่างกายมันก็จะหลั่งเขาเรียกว่า เหมือนเป็นแบบ คล้ายๆอารมณ์เหมือนฮอร์โมนเอนโดฟินนะฮะที่แบบมันจะช่วยทำให้เราแบบมีความสุขอะเนาะถ้าเราแบบได้มีโอกาสกินของ happy นะครับกินของที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นวิธีการแก้ที่ผมว่าเข้าใจง่ายๆนะครับเป็น basic นะครับก็สรุปให้นะครับถ้าใครรู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังเหนื่อยล้าทางอารมณ์ละนะครับวิธีการที่เขาแนะนำก็คืออยากให้เราพักนะครับนั่งนิ่งๆนะครับเราก็ได้มีโอกาสจัดเวลาออกกำลังกายนะครับอย่างที่3ก็คือให้รางวัลกับตัวเองนะครับลองดูนะครับลองสังเกตนะครับลองเอาไปปรับใช้นะครับถ้าวันนี้เราเป็นคนที่กำลังเหนื่อยล้าทางอารมณ์เราอย่าปล่อยให้มันสะสมนานๆนะครับเราควรแก้มันครับก็วันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอทุกคนในเช้าวันนี้ครับยังไงรอติดตามกันคลิปถัดไปถ้าวันนี้เราชอบนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ใน YouTube Clover Ever ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับทุกท่านครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ